เราก็หากินอย่างเงี้ย หาเงินปลูกบ้านสักหลัง 3-4 หมื่น เล็ก ห้องไม่ให้ใครมาช่วยเหลือหรอก
มันแถวแถวไหนอ่ะมันมีไหม
มันหาไม่ได้ที
มันหาไม่ได้อะเนาะ
เงินเราก็ไม่พร้อมที่มันมีเยอะแต่มันไม่มีกระตังตอนเนี้ย ตังปลูก
30,000มันได้ไหมหลังนึงได้ไหม
ได้ 30,000เนี่ย อย่างแค่นี้ก็พอแล้วอยู่เนี่ย เรากับลูก มันก็ไม่ค่อยอยู่กับเราหรอกเดี๋ยวมันก็ไปไปมามา
หลังสัก30,000ห้องน้ำในตัวเนาะ
แค่ประมาณเนี้ย
เออ
ชั้นเดียว ก็อยู่ได้แล้ว นะ
ใช่สัก4 เมตรน่ะ4 เมตรเสาสักหกต้น
ประมาณนั้นนะ
ประมาณนั้นน่ะ
แล้วเราก็ขายของอาหารตามสั่งไปลง
เออเออ
หิวมาเราก็มีกิน
ใช่ผัดนู่นผัดนี่
ใครมาหิวมาไม่มีกินเราก็ทำให้เขากินได้
ใช่
มันหาไม่ได้เลยคุณชายนะยังไง
<laughs> แย่
หาไม่ได้สักที น่ะไปขายตัวที่พัทยานะ
<laughs> เออเออ
ว่าทัวร์ลงทัวร์ลงเพื่อนก็พาไปก็กะว่าจะได้เงินสักก้อน
เออ เออ อืม
ขายตัวแม่ง ลูกก็ยังเล็กอยู่ตอนนั้นเรียนหนังสือ เราให้ลูกเรียนไปให้เพื่อนเลี้ยงไปเพื่อนข้างบ้านไปทำงานเดี๋ยวเลี้ยงลูกให้มาส่งเรียนหนังสือ
อืม
เราก็ไปหาเงิน ไม่ได้สักที ได้มามันก็มาล้วงได้มามันก็มาล้วงอะที่ทะเลพัทยานอนอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
แล้วก็มาล้วงไปได้มาพันครึ่งพัน เก็บเงินไว้ 2-3 พันก็มาเอาไปละ เนี่ยทุกวันโทรศัพท์ไม่มีเนี่ย
ทำไงเดี๋ยวก่อน
ภาพอย่างไงไหมคะ
ได้ได้แล้วนะ100อันไหนไหนไหนชูหน่อยดิขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะภาพแข็งแรงนะคะ ชาย
<laughs> ใจดีนะ
ขอให้ชายมีความสุขความเจริญแข็งแรงอยู่ลูกนี้เป็นนานๆเที่ยง
<laughs>
หาบ้านจนเป็นสิบสิบปีแล้วคุณชายเดี๋ยวให้คุณชายดอกไม้ดอกนึงไปไว้ห้องนอนเนี่ย
อืม ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้โควิด
เกี่ยวอะไรกับดอกไม้อ่ะ
ขอบ ขอบคุณนะ
ดอกไม้ไว้ในห้องนอนเนี่ยหอม
จริงเหรอ อืม
เผื่อฝันให้ได้เลขอีก เนี่ย19ได้มาเนี่ยออกไปเมื่องวดที่แล้วเนี่ย 19อ่ะ
จริง 19
ยายป้านั้นบอกยายป้านะป้านะถูกอ่ะ แกบอกว่าถูกแล้วมาหาแกที่นี่นะตลาดนาเกลือน่ะ ก็ไม่ได้ไปมานี่ก่อนว่าโดนยกกระเป๋าไปหมด